นะครับเริ่มต้น อี พี ด้วย การพามาเที่ยวชมบรรยากาศ ที่ เขาพญาเดินธงนะครับจังหวัดลพบุรี วันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่วะ เดือนธันวาบรรยากาศ อันนี้คือ วิวนะครับ ในบริเวณที่ผมมาตั้งเต็นท์นะครับ สำหรับที่นี่นะครับที่สามารถมา กางเต็นท์นะครับนอนพักผ่อนได้นะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ในเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนลพบุรีนะครับ มองว่าใครที่ชอบธรรมชาตินะครับชอบ ชมบรรยากาศชมวิวนะครับหมอก นะครับรับอากาศหนาวนะครับใน สำหรับที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งที่เลยที่ นะครับอยากให้ลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับ ลพบุรีก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะ แล้วก็ นะครับได้รับวิวที่แบบสวยงาม มากๆนะครับอีกหนึ่งที่ ในตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ กำลังจะเต็มดวง สวยงามมากครับสำหรับที่นี่ นะครับถ้าในวันที่ มีฝนลงนะครับก็อาจจะได้เห็น ทะเลหมอกยามเช้านะครับที่สวยงามเลย ลองหาข้อมูลดูได้นะครับสำหรับ เขาพญาเดินธงจังหวัดลพบุรีนะครับเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวชมวิวนะครับรับอากาศหนาว ริมหน้าผาหินสวยๆแบบนี้นะครับ ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ด้านในนู้นนะครับเป็นวัด มีคนมากางเต็นท์นะครับมีร้านค้า เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะครับไหว้หลวงพ่อ นะครับหลวงพ่อหีบนะครับอันนี้คือเขื่อนป่าสักนะครับวิวนะครับ คือเขื่อนป่าสักแล้วก็สะพานมิตรภาพนะครับข้ามเขื่อน สวยงามมากครับสำหรับวิวยามเช้าแบบนี้ นี่ก็จะมีนะครับร้านค้านะครับมีร้านค้า นะครับไว้คอยบริการนะครับสำหรับท่านนักท่องเที่ยวนะครับที่มานะครับอันนี้คือเขาพญาเดินธงนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมบรรยากาศแล้วก็ไหว้หลวงพ่อ นะครับหลวงพ่อหีบ นี่ครับก็จะมีร้านค้าแบบนี้นะเพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวรู้นะครับเยอะ นะครับแล้วก็มากันนะครับชม บรรยากาศ ถ้า โชคดีนะครับในช่วงที่มีฝน ก็จะได้หมอกด้วยนะครับนี่ ยอดเขาพญาเดินธงนะครับ ด้านในนี้เป็นวัดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อห้าม ส่วนด้านนอก ก็จะเป็นที่ที่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนะครับมากางเต็นท์นะครับ นะครับมากางเต็นท์นอนได้นะครับริมหน้าผา โอเคเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปนะครับ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ระหว่างเดินเข้าไปในวัดนะครับบรรยากาศข้างทาง สวยงามมากนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เป็นภูเขาจริงๆนะครับที่บรรยากาศป่าร่มรื่นแบบนี้เลย นะครับช่วงนี้เดือนธันวาคมก็หนาวนิดนึงนะครับ แนะนำให้นำ เสื้อกันหนาวติดมาด้วย เพราะว่าเป็น ยอดเขานะครับ จะมีอากาศที่หนาวเย็นแน่นอน เรียกว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่อยากมารับลมหนาว นะครับปลายปีนี้ไม่อยากไปไกล ก็นะครับขอพรกันได้เลย ชอบคลิปบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่อง